หลังจากจบ The Flash ไปนะครับ ผมก็ไม่คิดว่าจะมีการพูดถึงหนังเรื่องนี้อีกนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้พูดถึงแล้วล่ะนะครับ หนังมันจบไปแล้วนะ แต่ผู้กำกับอย่าง andy muschietti ยังไม่จบนะครับ เพราะว่าแกยังฝังใจอยู่นะครับ ที่หนังเจ๊งเนี่ยนะ แล้วแกก็ให้สัมภาษณ์นะว่าสาเหตุหลักๆที่แกคิดว่าหนังมันเจ๊งเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับ แกคิดว่ามันเป็นเพราะคนดูไม่ให้ความสนใจโดยเฉพาะผู้หญิงนะที่ไม่สนใจในตัวละคร The Flash นะครับ แกไม่คิดว่าสาเหตุหลักเนี่ยมันมาจาก Ezra Miller ซึ่งก็แน่นอนฮะอย่างที่เรารู้กันแหละว่าหนังมันเจ๊งเพราะว่าอะไรนะ เพราะว่า Ezra Miller ทำวีรกรรมไว้มากแล้วกระแสแอนตี้เนี่ยแรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่า andy muschietti เนี่ยแกคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้น สาเหตุหลักจริงๆก็คือคนดูไม่ให้ความสนใจตัวละครนี้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสัมภาษณ์ของแกกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรแล้ว mindset และสิ่งที่แกคิดเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่นะครับ หลังจากช่วงหนังจบนะมันมีคนเขาเรียกว่าทำโพลในกลุ่มต่างประเทศนะครับ แล้วก็ให้คนมาโหวตกันว่าสาเหตุที่หนังมันเจ๊งเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะเขาก็จะแบ่งเป็น4หัวข้อหลักๆอ่ะ แล้วหัวข้อที่คนเขาเรียกว่ากดถูกใจกันมากๆเลยก็คือ Ezra Miller นำโด่งไปเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงนะ แต่ว่าพ่วงกับ andy muschietti เนี่ยแกไม่คิดอย่างนั้นนะครับ ในปี 2013 ในช่วงโปรโมทหนังเนี่ยแกก็เขาเรียกว่า ชมเชย Ezra Miller อย่างหนักหน่วงนะครับ จนคิดว่ามันน่าจะเป็นการโปรโมทภาพยนตร์นะครับ ถึงแม้ Ezra Miller เนี่ยจะมีวีรกรรมอะไรมากมายนะ แต่ว่า andy muschietti เนี่ยแกก็ต้องขายหนังนะครับ ก็ต้องพูดดีๆกับ Ezra Miller ในช่วงเวลานั้นนะครับ คนก็ต่างคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพื่อโปรโมทภาพยนตร์ก็เลยต้องพูดดีๆ ชมว่า Ezra Miller เนี่ยแสดงเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีคนถามว่าถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงนักแสดงเนี่ยก็คือให้คนอื่นมารับบทแบร์รี่ อัลเลนเนี่ย andy muschietti แกคิดเห็นอย่างไรนะครับ andy muschietti ก็บอกว่าไม่มีใครจะสามารถมาแทน Ezra Miller ได้อีกแล้ว พอฟังสัมภาษณ์เนี่ยผมก็คิดว่ามันใช้เพื่อโฆษณาเท่านั้นก็คือต้องชมเชยนะครับเพื่อให้หนังขายได้ แต่พอมาวันนี้แกก็ยังไม่คิดที่จะโทษ Ezra Miller นะที่ทำวีรกรรมอะไรไว้มากมายจนหนังเจ๊งเนี่ยแกก็คิดว่านะสาเหตุที่หนังเจ๊งเนี่ยเพราะว่ากลุ่มคนดูเขาเรียกว่าไม่ให้ความสนใจแกแบ่งผู้ชมเนี่ยออกเป็น4กลุ่มนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มที่มีกำลังทรัพย์ในการจ่ายเงินเข้ามาดูหนังนะครับ1ก็คือกลุ่มผู้ชาย 25 ปีขึ้นไป 2 กลุ่มผู้หญิง 25 ปีขึ้นไป 3 วัยรุ่นชายที่ต่ำกว่า 25 4 วัยรุ่นหญิงที่ต่ำกว่า 25 คือกลุ่มที่แกแบ่งออกมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ดูเป็นกลุ่มที่ไปดูหนังทั้งนั้นเลยนะครับก็ 25 ปีขึ้นไป ต่ำกว่า 25 ปีนะครับ ก็คงจะไม่มีแบบ baby boomer เขาเข้าไปดูหนังอะไรอย่างนี้หรอกมั้ง คือผมก็คิดว่า แกไม่รู้ว่าแกเอาทฤษฎีนี้ แกเอาโพลนี้มาจากไหนนะ หรือว่าแกไปสำรวจจากที่ไหนมาจากประเทศของแกหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่าผู้ชมไม่ให้ความสนใจเนี่ย อย่างแรกเลย Ezra Miller มีส่วนแน่นอนนะครับ อย่างที่สองก็คือมันเป็นหนังเขาเรียกว่าใกล้จะปิดจักรวาลแล้วอ่ะ มันไม่ได้ไปไหนต่อผู้ชมก็เลยแบบว่า เอ้ยไม่ดูดีกว่า เพราะว่ากูดูมึงไปเรื่องต่อไปมันก็ไม่เกี่ยวกับมึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ให้ความสนใจอ่ะหนังเนี่ยทำรายได้ไป 266 ล้านเหรียญนะครับ จากทุนสร้าง 200 ล้านเหรียญเขาเรียกว่าเจ๊งยับ เรามาฟังสัมภาษณ์ของ andy muschietti กันต่อนะครับ แกได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า จากการสนทนากับหลายๆคนที่ได้ดู The Flash เนี่ยพบว่าหลายคนไม่สนใจตัวละครนี้เลย โดยเฉพาะผู้หญิง มันเป็นเหมือนลมที่พัดผ่าน สวนทางกับภาพยนตร์ที่ผมทำทิ้งไว้ ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์การแบ่งผู้ชมเป็น 4 ส่วน อาจมองเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ชายหญิง 25 ปีขึ้นไป วัยรุ่นชายหญิงต่ำกว่า 25 สำหรับ The Flash อาจไม่ดึงดูดคนเหล่านี้ได้ดีนัก ภาพยนตร์ใช้งบประมาณค่อนข้างมหาศาล และแทบไม่พอที่จะคืนทุนด้วยซ้ำ ผู้ชมสนใจแต่เพียงตัวละคร batman แล้วก็ SUPERMAN เท่านั้น ผมลองไปถามใครต่อใครว่ารู้จัก The Flash หรือเปล่า หลายๆคนเนี่ยก็ตอบว่าไม่รู้จัก ไม่รู้เหมือนกันว่าแกไปถามใคร เพราะว่า The Flash เนี่ยก็เป็นอีกตัวละครตัวหนึ่งนะที่เขาเรียกเป็นหน้าเป็นตาของ DC มาหลายยุคหลายสมัยแล้ว คือพอพูดถึงเรื่องความเร็วเนี่ย แน่นอนคนต้องพูดถึง The Flash แน่นอน เพราะว่าแกแม่งเร็วเหนือแสงนะครับ ก็เลยไม่รู้แน่ชัดว่าคนรอบตัวของ andy muschietti เนี่ย แกเขาเรียกว่ารู้จักแค่ batman กับ SUPERMAN หรือเปล่านะ ในชีวิตนี้ เพราะว่าตัวละครของ DC ที่ดังๆเนี่ย ก็เยอะแยะมากมายนะ รวมถึง The Flash ด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกฮะ เพราะว่าเหตุผลที่แท้จริงที่หนังเจ๊งมันไม่เกี่ยวกับผู้ชม 4 กลุ่มอะไรอย่างนี้หรอก เพราะว่าคือผมก็พูดไปหลายรอบแล้วนะ เพราะว่าคนเขาไม่ชอบ Ezra Miller นะ ที่ก่อเรื่องไว้นะครับ แล้วก็ CG เนี่ยห่วยแตกมากเลยนะครับ รวมถึงประเด็นที่ andy muschietti เนี่ยสร้าง CGI ของคริสโตเฟอร์ รีฟเข้ามาในเรื่องนะครับ โดยที่ไม่แจ้งให้ครอบครัวของคริสโตเฟอร์ รีฟเนี่ยรับทราบนะครับ มันก็เลยกลายเป็นกระแสแอนตี้อย่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าครอบครัวของคริสโตเฟอร์ รีฟแกไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ แต่ว่าผู้ชมเนี่ยแฟนๆต่างๆเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะติดใจเรื่องนี้พอสมควร ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปลองย้อนกลับไปฟังกันได้นะครับ เรื่องนี้ แต่ประเด็นที่ andy muschietti พูดว่าผู้ชมไม่สนใจ The Flash โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมันยังไม่จบนะครับ เพราะว่าได้มีประเด็นผุดขึ้นมาอีก โดยเว็บไซต์ Fangirl นะครับเขาได้แสดงความคิดเห็นค่อนข้างที่จะน่าสนใจพอสมควรเลยนะ แล้วก็ตอบกับ andy muschietti เนี่ยว่าความคิดของคุณเนี่ยมันป่วย ผู้หญิงทำให้หนัง The Flash เนี่ยเจ๊งมันไม่จริงเลย เพราะจากการสำรวจของเว็บไซต์พบว่าคนดูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็สนใจในซีรีส์ The Flash จะบอกว่าผู้หญิงเนี่ยไม่สนใจ The Flash คงจะไม่ได้ และบอกว่าสิ่งที่คุณพูดน่ะมันดูเขลาเบาปัญญาอย่างยิ่งที่โทษผู้ชมโดยเฉพาะผู้หญิง แต่เรารักแบร์รี่ อัลเลนที่แสดงโดยแกรนท์ กัสตินมากกว่า เขาน่ารักขี้เล่นทุ่มเท ใจดี และสามารถแสดงอารมณ์ต่างๆได้ดีกว่า Ezra Miller ในฐานะผู้หญิงฉันชอบดูเขาอย่างมาก อยากให้เขาประสบความสำเร็จ การสูญเสียเรื่องของแม่ใน CW เนี่ยทำได้ดีกว่า มันทำให้ใจของฉันเนี่ยเต้นแรง เรื่องราวกับโจก็เช่นกัน มันเกี่ยวกับครอบครัว ความอดทน ความรัก บางครั้งมันก็ไร้สาระและน่ารำคาญ แต่ฉันก็รักเขา เมื่อพิจารณาจากการให้สัมภาษณ์ของเขา มันจึงน่าหงุดหงิด เราคือแฟนตัวยงของ The Flash คุณลองคิดทบทวนสิ่งที่คุณพูดดูว่าผู้หญิงไม่สนใจ หรือว่าคุณต่างหากที่ทำหนังไม่ดีไม่น่าดึงดูด ต่อจากนี้ DC จะมีการรีบูต The Flash ฉบับใหม่ และฉันหวังว่ามันจะดึงดูดผู้ชมที่เป็นผู้หญิง แต่สำหรับคุณเอ็ดดี้มันไม่ใช่แบบนั้น ถือว่าเจ็บจี๊ดพอสมควรเลยนะที่มีคนตอบกับ andy muschietti แบบนี้นะครับ หวังว่าแกจะได้อ่าน แต่ว่าแกน่าจะไม่ได้อ่าน แกน่าจะไม่ได้สนใจอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ผมก็น่าสนใจนะ ในเว็บ Fangirl ที่พูดออกมานะครับ เพราะว่าเขาก็พูดในมุมมองของผู้หญิงนะ เพราะว่า andy muschietti เนี่ยแกได้เปิดประเด็นว่าผู้ชมผู้ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ให้ความสนใจ The Flash นะครับ จนหนังมันเจ๊งอะไรประมาณเนี้ยก็คือก็ตอบแบบนี้ก็เจ็บแสบดีเหมือนกันนะครับ ถ้าผมเป็น andy muschietti เนี่ยผมก็คงจะแบบ เขาเรียกว่านิ่งไปเลยอ่ะคือเหวออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับข่าวในวันนี้ ก็เป็นเรื่องเขาเรียกว่าเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ เพราะว่าก็นั่นอย่างที่เรารู้แหละว่า andy muschietti เขาก็เป็นผู้กำกับที่เก่งนะแกกำกับอิดน่าสนใจนะครับ หนัง The Flash เนี่ยไม่ใช่ว่าแย่นะ ผมว่ามันก็สนุกดีนะ ก็คือถ้าไม่นับเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างที่ผมเพิ่งกล่าวไปก่อนหน้านี้ Ezra Miller CGI นู่นนี่นั่น มันก็เป็นหนังที่สนุกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนตอนจบนะครับ เพราะว่า ตอนจบที่ถ่ายทำเนี่ยมันจะมีไมเคิลคีตันอยู่ในฉากจบด้วย แต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นจอร์จคลูนี่ไปนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้กะที่จะไปไหนต่อ ไม่ได้ไปเรื่องอื่นอะไรประมาณเนี้ยก็เลยต้องปิดจักรวาลแบบงงๆกันไปโดย แบร์รี่ฟันหลุดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร เดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ